เกาะเหยาะดับไปถึง แต่แปดโมงห้าสิบโมง หลายอย่าง ตะสราวเอ็นนะตู ลาดกันเลยเอา
ปาตีสดา
<laughs> นั่งลึกนั่งบอกเลย แน่นอน cái nọ hay chỉ là cái giọt áp à
แปดโมงไกลสามสิบเจ็ดนะ
ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมประเพณีจัดงานแต่งสาวเผ่าบลูครับ เมือง เมืองหยังเกาะครับ เมือง
มึงเสร็จก่อน
เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต นี่ นี่เจ้าสาวเพิ่นนี่ งามงาม มื้อ หมู่เจ้าสาวหลายอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
ได้
ให้ถ่ายแหน่เด้อ
ได้
หมู่ทางใดแหน่ บ้านใดแหน่
หลายบ้าน
บ่ หลายบ้านมาเลย โอ้ เจ้าเรียนจบ ม.ใดนี่
นี่
บ่ โอ้ ไปเฮ็ดเวียกแต่น้อยเลยติซั้นนี่ โอ้ เก่งเนาะ นี่ มื้อนี้มาไอ้ บุกถิ่นบ้านไอ้ บ่าวผู้ไท บ่าว อิหยังเกาะ
เรานอก
บ่าวบ้านนอก ไทบ้านนอก เผ่าบลู นี่เมียเพิ่น เมียกับน้องสาวเมียเพิ่นครับ มีแต่ผู้งามงาม มื้อนี้มาเบิ่งประเพณีแต่งงานมื้ออื่นครับ มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงาน กิน คือกินน้อยแท้ล่ะ เบิดแล้วบ่ ผู้ใด ผู้สาวเบิดแล้วบ่ ชวนไผมากินช่วย
เออผู้สาวเขานอนแล้ว
บ่
ส่วนลายเขาก็ที่บ่ได้มานะตอนกลางเว้นนะกลางคืนเขาก็
อืม มื้ออื่นพู้นแหล้วเนาะ มื้อมันเนาะ
เยอะแล้วจะไม่ยังเลย
ยังไม่ยังเยอะ
เพิ่นไปฉีดยาไกลบ่ล่ะนี่
มันนุ่งนี่
บ้านดงพู้น อืม อีกสิบกว่าโล ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งบรรยากาศไอ้เมืองเซโปนครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองอัสสะพร ถิ่นผู้ไทมาเบิ่งไอ้สาวเผ่าบลู โอ้ย เฮ็ด YouTube ก็เก่งอยู่เนาะ เจ้าก็เฮ็ดช่องคือกันบ่
เอฟเฟ
เฮ็ดแต่เฟซ เฮ็ดแต่ไอ้เพจ
แฟนเพจ
อืม ก็ดี เฮ็ด YouTube มันคลิปยาวมันต้องเดินทางไปเนาะ
เดินห้างแล้วก็ต้องเว่าเก่งอะนะ
อืม ผู้ใดไอ้อยากได้ผู้สาวอยากได้เมียแต่งค่าดองบ่แพงก็มาไอ้ทางเซโปนพี้เดะครับ ทางที่เพิ่นใจดี ค่าดองเพิ่นเอายี่สิบสามสิบล้าน ว่าแต่เพิ่นมัก <laughs> มีอีกอยู่บ่ล่ะผู้สาวนั่นน่ะ หือ เดี๋ยวมื้ออื่นจะ มื้ออื่นเพิ่นว่าหมู่เพิ่น คนงามงามจั่งซี้ก็มีหลายอยู่ติ เออ เดี๋ยวมื้ออื่น นี่น้อง น้องยี่สิบห้า เอื้อยเท่าใดนี่ เอื้อยแต่งค่าดองเท่าใดเอื้อย
สิบเอ็ด
ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดล้าน แน่ นี่แฮ่งถูกตั่วนี่
หมอมันมันมันเฮิงแล้วมันโดนแล้วเด้
สิ โอ้
ตะกี้เงินลาวยังบ่ทันเฟ้อน่ะ
แต่งจักปีล่ะ
ปีสองพันสอง
โอ๊ย ตั้งหลายสี่ปีล่ะ คุ้มค่าแล้ว <laughs> บ่าวไทบ้านนอกคุ้มค่าแล้ว อืม แต่งแล้วก็ได้ไปส่งมื้ออื่น มื้อ มื้อรื้อไปส่งเนาะ ไปส่งไปอยู่กับย่า
เห็นได้ลูกชายกับแม่ยาคือกัน
เออ <laughs> ดู๋ดู๋ล้างถ้วย ดู๋เฮ็ดแนวกิน ดู๋ ไอ้ นี่เพิ่นก็รักดอก
แต่นั้นแม่ยาสิว่าว่า
ย่าเว้าก็อย่าเถียง
ไปกี่ข้าน
<laughs> อย่าขี้คร้านลุกก่อนย่า
แม่ยาลูกก้อน
เออ ย่าลุกไอ้ห้าโมงเราก็ลุกสี่โมง ย่าลุกสี่โมงเราก็ลุกสามโมง
บ่อยากขึ้นนำเพิ่นเด้ให้เพิ่นลุกก้อนแหละ
<laughs> เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเรานี่บ่ย่าเจ้า อืม บ่ได้ค้าขายอิหยัง อืม ปลูกมันหลายอยู่บ่ทางพี้ฮึ อืม เป็นใดไอ้ตะเวนไทยแซ่บบ่ตะเวนไทย หอมเนาะ ผู้นี้แซ่บบ่ผู้นี้ อืม ครับ ครับ สวัสดีครับผม มาเบิ่งบรรยากาศไอ้เมืองเซโปนครับมื้อนี้ครับ เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต นี่มา มาเบิ่งประเพณีมื้ออื่นนี่เพิ่นจะเป็นเจ้าสาวนี่ จะไปแต่งหน้าอยู่ไสนี่
บางทีก็แต่งเองบ่มีเงิน
บ่ อืม ฮ้วย มื้ออื่นต้องงามที่สุดเด้อมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นจะมาเบิ่งประเพณีแต่งงานครับ เมืองเซโปน นี่เพิ่นจะเป็นเจ้าสาว ค่าดองยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านเป็นเงินไทยประมาณเท่าใดฮึ
สองหมื่นนิด
สองหมื่นกว่าบ่
อืมสองหมื่น
อืมนะครับ
บ่ฮอด
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากได้ค่าดองบ่แพงใจดีๆก็มาไอ้จีบสาวเซโปนพี้เด้อทางเซโปนพี้ค่าดองสองสามหมื่นครับ เจ้าสาวผู้บ่าวเพิ่นพู้นล่ะครับ <laughs> เพิ่นจะแต่งงานมื้ออื่นเพิ่นนี่น้องเมียของบ่าวผู้ไทยไอ้บ่าวไทยบ้านนอกครับ เพิ่นก็เฮ็ดยูทูบเบอร์รู้จักกันมาสองสามปีแล้ว พอดีบ่าวแสบอุดร <coughs> อุดรเพิ่นชวนมาโอ้มื้ออื่นยูทูบเบอร์จะมาหลายเดะนี่เนาะ
อืมก็บ่หลาย
อันนี้เด้พวกลุงเอกพวกไอ้
เขาก็มาประจำ
อือบ่สบายดีครับ วันนี้ไปถ่ายสาวไอ้เผ่าบลูครับผม มาเบิ่งพิธีงานแต่ง
น่ะเมื่อจ้าแท้มาก็เจอหนาว
มื้อแลงก็นอนตัวเมืองเซโปนพู้นครับ มื้ออื่นเช้าจะพาไปเบิ่งไอ้หมู หมูกะทอ เคยเห็นอยู่บ่หมูกะทอ
เห็น
จะได้ไปเลาะตลาดเซโปนบ่
ก็ได้ไปเลาะอยู่โดนๆเทื่อ
อาสะพรไปเซโปนกินละประมาณร้อยห้าสิบครับ ประมาณร้อยห้าสิบกิโล วิ่งรถประมาณสองชั่วโมงกว่าจากอัสสะพรพอดีเมื่อคืนไปนอนอัสสะพรบ่าวแสบเพิ่นละว่าจะมาร่วมงาน แต่งเพิ่นว่างานแต่งน้องเมียไอ้ไทยบ้านนอกครับ เพิ่นก็เฮ็ดยูทูบเบอร์
มันบ่ได้โต๊ะกินเด้อ
อิหยังฮะ
เปื่อน
ฮะ
มันนานเด็กไปแมลงวัน
แอบบ่แม่
มื้ออื่นจะพามาเบิ่งโอ้เพิ่นว่าผู้สาวหลายคักบ่มื้ออื่นบ่โอ้ให้น้องตี้พาไปถ่ายสาว พี่สาวเลาแหน่มีสองคนมีแต่ผู้งามๆโอ้ เอฟ ซี เจ้าเด้นี่นี่น้องตี้ นี่ครับ มี นี่มีน้องสาวเพิ่นนี่ ผู้นี้แหละน้องสาวเพิ่นนี่ผู้หนึ่งนี่ จะแต่งมื้ออื่นนี่ เหลือพี่สาวมาบ่มื้ออื่น มาอยู่
มาอยู่แต่บ่รู้ว่ามาสิได้มาอยู่บ่
พี่สาวอายุเท่าใดพี่สาว
เช้า
อืม พี่สาวก็ซาวกว่าแล้ว นี่ครับ นี่น้องสาวเพิ่นจะแต่งงานมื้ออื่นนี่นะครับ ผู้นี้ค่าดอง ยี่ ยี่สิบห้าล้านกีบ ผู้นี้ค่าดองสิบเอ็ดล้าน พี่สาวค่าดองเท่าใดบัด
บ่ทันมี
บ่ทันได้มีคนมาถามเลย อืม คนที่สามนี่ก็ต้องเอาหลายขึ้นไปอีกแหล้วเนาะ แต่ผู้นี้ก็ยังไอ้ยี่สิบห้าล้านน่ะ คนที่สามต้องจักห้าสิบล้านพู้นนะ เพิ่นนานเอาก็บ่ <laughs> ครับ เว้ากันม่วนม่วนเด้อครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดอิหยังคือขูดปุ๊บปุ๊บปิ๊ก อิหยังนี่
เรียก
ฮะ
เรียก
อืม ตอนนี้พี่แสบเพิ่นก็พาไอ้ไทบ้านนอกไปไอ้ ไปเบิ่งไอ้ ไปเมืองเซ ไปเมืองไอ้หยังเกาะ เมืองดง บ้านดงบ่
บ้านดงบ้านดงสวรรค์
บ้านดง บ้านดงสวรรค์ ผมก็เลยได้มานั่ง เอ่อ นี่นำสาวสาวนี่ล่ะ ตอนนี้ยังเป็นสาว จักหน่อยเพิ่นก็เป็นเมียเขาแล้ว <laughs> มื้ออื่นนี่ <laughs> มื้ออื่นนี่เพิ่นก็เป็นเมียเขาแล้ว
ยังเหลือเวลามือเดียว
เหลือเวลาอีกมื้อเดียวครับ ตอนนี้ยังเป็นสาวอยู่เด้อนี่ มื้ออื่นผู้ใดอยากเบิ่งสาวหลายหลายก็ฝากติดตามช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับ เดี๋ยวถ่ายผู้สาว หมู่เจ้าสาวมีจักคนล่ะมื้ออื่นนี่
หลายคนอยู่
บ่
ประมาณสิบคนปลายคน
ป๊า ด
หลาย
น่ะ มื้ออื่นหมู่เจ้าสาวเป็นยี่สิบคนพู้นนะ เคยไป เคยไปเบิ่งแต่งานไอ้แต่งสาวผู้ไท โอ้ มื้อนี้ครั้งแรกเลยเดะนี่มื้ออื่นนี่นะ มานอนท่าเลย น้องตี้เพิ่นก็เฮ็ดแต่เพจเนาะ บ่ได้เฮ็ดไอ้ YouTube เนาะ YouTube นี่เฮ็ดช่องเดียวบ่ ช่องไทบ้านนอกอย่างเดียวบ่
แม่น
อืม ค่าดองสาวเซโปนเมืองนองถูก ไม่มีคำ แม่นอยู่ครับ
มีอยู่คำ
อือ ก็แล้วแต่บางบ้านเนาะ
คำเว้าหั้นแหละ
อืม คำเว้า <laughs> มีอยู่คำ มีคำเว้านะ ถ้าเว้าเอาแพงหลายเขาก็จะนี่ เดี๋ยวจะบ่ได้ผัวนำเขาเนาะ <chuckles> มันใจดี <chuckles> คนรักกันคำก็จั่งหาต่างหากก็ได้ดอก
บ่เกี่ยวกับสินสอดนะ ขอแต่ฮักกัน
นั่น เพิ่นว่าสินสอดบ่เกี่ยวเพิ่นว่า นี่ขนาดเพิ่นสินสอด สิบเอ็ด ล้านเพิ่นยังอยู่นำกันมาห้าปีแล้วนี่ ได้ลูกคนหนึ่งนั่น ลูกสาวอายุจักปีเกาะ
สามขวบ
นั่น สามขวบแล้ว เขตนั้นติดค่าดองได้ด้วย แม่นอยู่บ่ ติดได้อยู่บ่ ค่าดอง
ได้
เอ้อ ไอ้เผ่าบูนี่ก็ติดได้คือกันบ่
ได้
อ้าว นึกว่าติดได้แต่ผู้ไทย
อืม บ่รู้แฮ่งหลาย
อ้าว แม่นบ่
นี่น้องสาวเพิ่นก็ยังติดอยู่เดะ
ติดอยู่บ่น้องสาวนี่ ยี่สิบห้าล้านก็ค้างไว้บ่ ฮ้วย คือใจดีแท้ โอ๊ย เราก็ นี่นะ โอ้ ฉัน เพิ่นจะจ่ายเท่าใดล่ะเพิ่นว่า
นี่แหละคือเรือเหรอ เรือนู้นปลาไม่เหลือ
จ่ายจักสิบห้าล้านก็ยังไคเดะ
จักเท่าใดแหละบ่รู้
อือ
นำ
เดี๋ยวจะบ่พอค่าไอ้เหล้า ค่าไอ้นี่
เซ็นไว้ก่อน
ฮะ
เซ็นไว้ก่อน
บ่ <chuckles> โอ้ ติดได้อีหลีเนาะ ก็ อ้าว ก็เข้าใจมาตลอดเดะนี่ว่ามีเฉพาะผู้ไทยที่ติดได้ ประเทศลาวนี่
มีแห้งหลาย
โอ้
เขตซุมเฮานี่แห้งหลายคันบ่มีนะ
โอ้ ของ ของเจ้า สิบเอ็ด ล้านนี่จ่ายสดบ่ ยังติดอีก โอ้ ผู้ไทย
ยังติดสองล้าน
บ่าวผู้ไทยนี่ยังติดไว้ตั้ง สองล้าน <chuckles> โอ้ย ครั้งแรกเดะนี่ ถ้าบ่ถามนี่ก็บ่รู้เลยเดะนี่น่ะ เออเกือบบ่มาตั่วหนิ
นี้
เราเข้าใจมาตลอดเดะตั้งแต่มาลาวสามปีแล้วว่าไอ้ผู้ไทย มีชน มีชนเผ่าผู้ไทยนี่ที่ติดค่าดองได้ ใจดีคักครับ แต่ว่าไอ้ ฝั่งเจ้าสาวนี่รับผิดชอบเบิดบ่ ก อาหารการกิน ค่า
แม่น
ค่าเหล้า ค่าเบียร์ ค่าน้ำ ค่าอิหยังนี่
สาวหมด
เจ้าสาวเบิดน่ะ
แต่สาวสิเป็นคนออกเองอะนะ
อืม นี่พ่อแม่ยังอยู่อยู่บ่นี่ อืม
คนหลายคนงามมันสิใจดีเพิ่นว่า
อา เพิ่นว่าคนงามใจดี ครับ โอ้ มาหาจีบสาวเซ เซโปนพี้เด้อบาดนี้ เสียทีแต่มันไกล <laughs> ต้องวัดใจเดะเนาะ วัดใจ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กิโลครับ จาก จากสะหวันนะเขต อื้อฮือ ต้องวัดใจ ถ้าไผได้ก็ โชคดีเลยครับ พี้ เพิ่นเตรียมงานมื้ออื่นพี้ครับพี้ เก้าอี้เป็นร้อยพี้ คนมานั่งกางโต๊ะเต็มเบิดเลยแหล้วเนาะ
เต็ม
อิหยังนั่น
หน่อไม้
โอ้
กินบ่แหละ
เออ ต้มบ่ แกงบ่
แกง
โอ้ พวกเจ้าแกงใส่ไอ้ย่านางอยู่บ่
ใส่ยานางใส่ข้าวเบื่อ
อ๋อ โอ้ก็แกงคือกัน
คันมีปลาแดกก็ใส่ปลาแดก มีเห็ดก็ใส่เห็ด
เออ
ติดแต่ว่ามันบ่มีแถวชนบท ก็เลยกินแบบบ้านๆเอา
อืม ต้มให้มันไอ้จืดซะก่อนอยู่บ่
ต้มให้มันจืดแล้วมันสิขม
ลางหม้องเขาเจ้าต้มแล้วก็นี่โลดเดะ บ่เทน้ำออกเดะ เทบ่พวกเจ้า
เทแหละเนาะมันสิขม
บ่ <laughs>
หนึ่งมามันขมสองมาแล้วมันสิเมา
น่ะ มื้อนั้นข้อยไปไอ้
มันหัว
ก่อข้อยว่านั่น ข้อยไปบ้านอิหยังอยู่ทางในนั่นน่ะ บ้านสาวกอดได้หอมได้ ปีกายนี่ข้อยไปนั่นน่ะ
พอนะ
เขาเจ้าบ่ เขาเจ้าบ่รินน้ำออกเลย เขาเจ้าต้มน่ะ น้ำเขียวเขียวเขาเจ้าก็ใส่เครื่องใส่หยังเลย ใส่ปลาแดก
แซ่บบ่
บ่แซ่บ แต่ว่าเขาเจ้าก็กินอยู่นั่นนะ แต่ว่าข้อยถามเจ้า
ข้าวรายะ
โอ๊ย กินบักม่วงบ่เก่งเนาะสาวบ้านนี้เนาะ อืม ก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น่ะ
ข้างหน้าก็ม่วง
สวัสดีครับ อ้ายตุ๊กตุ๊กและทีมงานอยากไปด้วยจัง มาเด้อ ค่าดองก็ถูกถูกมาจีบสาวเซโปนนี่นำกัน เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะชี้เป้าให้ บอกแหน่เด้อผู้ใดโสดบ่โสดเด้อ ถ้ากล้องผมหันไปใส่ผู้ใด ส่วนมากจะหันไปใส่สาวโสด ช่วงเวลาทานช่องว่างแสนสนุกกับสาวน้อยน่ารัก สวัสดีครับผม วันนี้มางานแต่งครับ มา ณ งานแต่งสาวลาวเผ่าบรูครับผม มาเบิ่งประเพณีวัฒนธรรมเพิ่นเป็นจั่งใด เจ้าช่วยเขาเจ้าบ่ล่ะนี่
อ๋อจังหน่อยก็ไปลิ้นน้ำอ้าย
เออ ๆ เอา เราพอแล้วคันซั้น
สั่นให้ให้อ้ายอยู่ผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราก็จะย่างไปเบิ่งเบิ่งนำได้บ่
ได้สิเป็นหยัง
เออ ๆ ๆ
ไปเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง
เออ เดี๋ยวไอ้ ไป ไปเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อนะครับผม
ต้องเอาตู้เย็น
ขอฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family แหน่เด้อ เดี๋ยวผมไปถ่ายชมบรรยากาศเพิ่นเตรียมอาหาร
ตาลงมาเอ้ยนั่นๆๆ
อืม เอาเก็บเข้าตู้เย็นไว้ซะก่อนเด้นี่ ครับ Thank you very much ขอบคุณครับ